คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำพูดคำหยาบ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมโดยเด็ดขาด การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
สวัสดีนะครับใน เอฟ ซี ของพี่คิงทุกท่านนะครับอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องคิงโพดำเช่นเคยนะครับนะเอาเดี๋ยวเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับพี่คิงด้วยนะอ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันในรอบเช้าเช่นเคยนะอ่ะมาอยู่กับรอบของลุงสองพระเพลินส์นะอ่าวันนี้ก็ Good Morning ทักทายกันก่อนนะวันจันทร์นะหลายคนเริ่มทำงานแล้วใช่ไหม พี่คิงก็เช่นกันนะโอเคมาตามนี้ พี จี สี่เกมตามนี้โจ๊กเกอร์สี่เกมแล้วก็ Pragmatic สี่เกมนะเปิด Lucky Time มาได้สักแป๊บหนึ่งรู้สึกว่าสาวถ้ำจะมาเอ๊ใช่ไหมหาให้ดูบรรยากาศในกลุ่มสักนิดนึงก่อนแล้วกันก่อนที่เราจะมาเล่นเกมกัน ดูใช่ไหมจะเล่นเกมอะไรเขาบอกสาวถ้ำมาเราก็ต้องไปลองสาวถ้ำนะมาดูบรรยากาศคร่าวๆของเมื่อคืนแล้วกัน นี่ โอ้โหแม่ง นี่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 เห็นไหมรู้สึกเมื่อคืนกะโหลกมานะเออเมื่อคืนไม่ได้เล่นนะ เออนิ้วยังง่วงเลยเนี่ยอ่ะประมาณนี้เลยในกลุ่มนะก็จะมีการแจ้งเกมมันพี่คิงแจ้งไปต้นคลิปนะรวมไปถึงก็จะมีการพูดคุยกันเนี่ยอ่าเกมไหนมาดีอยู่ว่าเกมไหนที่กำลังมีโอกาสจ่ายอ่าใช้คำว่ามีโอกาสจ่ายอยู่ดีกว่านะพอเดี๋ยวกูการันตีไปเดี๋ยวก็มาด่ากูอีกนะเออโอเคประมาณนี้แล้วกันสมาชิกล่าสุดของเรา ห้าพันแปดร้อย อู้สามสิบเจ็ดแล้วเหรอเมื่อคืนเท่าไหร่วะ ยี่สิบกว่า ยี่สิบเท่าไหร่ไม่รู้จำได้ว่าเลขสองนี่แหละนะยี่สิบปลายๆแล้วแหละโอ้มาเป็นสิบเลยนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มไปดูคอมเมนต์แรกแล้วกันมา สาวถ้ำวันนั้นเราลองแล้วรอบหนึ่งรู้สึกว่าพอได้นะเออตอนแรกๆก็จ่ายอยู่ดีๆก็ช็อตไปเลยนะมาลองดูวันนี้ใน Lucky Time จะรอดเปล่าไป โอเคพามาสามร้อยเช่นเคยนะเออช่วงนี้ เกมแข็งโป๊กเราอย่าเล่นกันหนักๆมากนะช่วงนี้นะเออเปิดปีใหม่มานะเอากระตงกระตังไปทำอย่างอื่นบ้าง <laughs> นะเออช่วงนี้เราเล่นกันเพลาๆก่อนช่วงนี้พี่คิงเจ็บกับ caishen wins พอสมควรเปลี่ยนเกมบ้างนะมา เอาโต้ไป เรารีวิวกันไปเอ่อเดี๋ยววันไหนแล้ววะสาวถ้ำวันที่สามสิบเอ็ดมาวะเรารีวิวกันก่อนก่อนจะเข้าปีใหม่นะ เออโอ้แม่งเปิดมาบุ้ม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 แล้วอยู่ๆแม่งก็ช็อตเฉยเลยพอช็อตนั้นก็เห็นไหม เปิดมาสวยอ่ะเออวันนั้นเราเล่นกันมาเปิดมาสวยมาแตกโบ๊ะแตกบะ แล้วพอเออมาแล้ว ว้า ว้ามาเว้ยเฮ้ย มาฟรีมาเร็วดู โอ้โห ไม่ถึงหนึ่งนาที แต่อย่าเพิ่งดีใจรอบที่แล้วโอ้ยรอบที่แล้วเปิดมาอย่างนี้แหละมาให้กูอย่างสวยอุ้ย อุ้ยดูน้ำเงินดอกนี้ โอ้แม่งเสียดายดู แม่งเสือกเป็นเบ็ดสองโอ้สีน้ำเงินเต็มกระดานดู เจ็ดสิบหกบาทได้อยู่ โอ้นั้นก็เปิดมาแบบ โอเค very good เลยแล้วก็แม่งแม่งอยู่ๆก็ช็อตเฉย อืม ยังไงลูก อ่า มีเออโอ้โหแม่ง ไฟฟ้ามากูก็ดีใจแทบตายแม่งขาดช่องหนึ่ง ยังไงลูก อือ เออมาหน่อย ไอ้เขียวช่องหนึ่งลูกสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวายตั้งฟับอุ้ย แม่งพอมึงเป็นเบ็ดสองแล้วมึงก็โบ๊ะบะจังเลยดู โอ้สองร้อยห้าสิบเจ็ด เค โอ้มึงดูมาโบ๊ะเอาเบ็ดสอง โอเคได้อยู่เปิดมาสวย สามร้อยห้าสิบเก้า โอ้วันนั้นก็มาแบบนี้แหละ พอเราขยับเบ็ดแม่งยับ อืม โอเคมาลองขยับเบ็ดสักนิดหนึ่ง ช่วงนี้สาวช่ำเห็นหลายคนเริ่มกลับมาเล่นแล้วนะเออมีคนบอกว่าไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่คุณเบนซ์ก็บอกว่าไม่ค่อยเกลือแต่พี่คิงไม่ค่อยได้ลองเท่าไหร่พี่คิงยังฝังใจอยู่กับก่อนอัปเดตหลายๆรอบที่กูไปมาแล้วกูก็โดนแดกนะ เออแต่ช่วงนี้ก็พยายาม เล่นแปะน้อยลงอยู่ <laughs> เว้นบ่นกันทุกคนเลยนะว่าช่วงนี้แปะตกดำ เออมันดงบรรดา เอฟ ซี เม้นในช่องแบบโอ้พี่คิงอุ้ย อุ้ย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  มันโดนบรรดา เอฟ ซี เม้นแบบอือหือ น่าสงสารอ่ะกูบอกเลย โอ้ตกดำสิบไม้ตกดำห้าไม้ เออแม่งพี่คิงไม่ตกแต่มึงก็ไม่จ่ายเหมือนกันเพื่อนมึงมึงดูคลิปกูได้ว่าแม่งแต่ละไม้แม่งว่าวโคตรเยอะ ไม่ตกแต่ไม่จ่าย มีสองเคสนะช่วงนี้นะ มาลองซื้อดูบ้าง ทำไมมันช้าจังโอเคมา ช่วงนี้จะมีสองเคสกับ caishen wins เห็นหลายคนแล้วนะเมื่อวานเราก็ไปได้กับไม้สุดท้ายพูดเลยว่าแม่ง ช็อตพลิกผันเหมือนกันแรกๆมาก็ตกดำแม่งสองไม้ติดบ้างว่าวเยอะบ้างเอาจริงช่วงนี้ caishen wins ว่าวเยอะมากแม่งกูไม่รู้จะเล่นยังไงเหมือนกันนะ เออ เอาจริงช่วงนี้มันหาสูตรมาใช้ยากกับ caishen wins ต้องรออัปเดตก่อนแหละพี่คิดว่าเดี๋ยวค่อยเราเล่นเราค่อยไปเล่นกันอีกทีวันพุธหน้าแล้วกันวันพุธเนี่ยวันพุธหน้าอะไรนะวันพุธหน้าแล้วเออกูก็มึน นะ ขออภัยเช้าๆนะ อืม ยังไงลูก ฟับ มาแรกอย่างสวยกูว่าแล้วไม้สอง โอ้โห โอ้โหห้าสิบ ไงพอกูซื้อเองเท่านั้นแหละ โอ้เมื่อกี้มาอย่างสวย ได้ห้าสิบ ปั่นเถอะลูก เออเกมนี้ไอเกมนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าช่วงนี้ก็มาเหมือนกันนะไอผีกะโหลกเมื่อกี้เราเพิ่งพูดกันไปต้นคลิปใช่ไหม เออเดี๋ยวเราค่อยหาเวลาไปจัดสักหน่อยแล้วกันนะ อืม แล้วก็มีน้องคนหนึ่งนะเม้นขอเพนกวินพี่คิงทุกคลิปเลย กูไปมาแล้ว <laughs> แม่งเป็นเกมนี้แบบไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ คือถ้ามันจ่ายมันก็ดีอะนะแต่แม่งหาความจ่ายยากเหลือเกินพี่คิงรู้สึกว่าพี่คิงจะไปเพนกวินนี่สองสามรอบแล้วนะเออแล้วเพิ่งไปกัน รอบล่าสุด อืมสามสี่วันเฮ้ยไม่ใช่สามสี่วันอาทิตย์หนึ่งได้แล้วมั้งนะกับเกมไอ้นกเพนกวินใช่ไหมมันมีเกมเดียวหรอกว่า พี จี อะเพนกวินอะไอเพนกวินตีน้ำแข็งอะ แม่งโคตรแข็ง อือหือ ยังไงลูกวายอืม วันนี้เรารู้สึกว่าเราจะเล่น ลุ้นด้านนอกกันดีกว่านะดูลายมาดีอยู่นะด้านนอกโอ้ จบที่ scatter สองตัว เอ้ย scatter สามตัว ยังไงลูก ฟับ อือหือ อือหือ ดู scatter ล่อนบ่อยอยู่นะ อืมดูมาสองตัวอีกแล้วคิวเขาจะมา อ่าเขียวช่องสองลูกสวยเออมาหน่อยมาหน่อย ฟับอือหือแม่ง scatter หล่นมาสองตัว โอ้โหดู มาแล้ว เข้าฟรีรอบที่สองของเราเออ นั่นไงสิบอือหือ มาเพื่อวายมันจะมาทำเพื่อตรงนั้นน่ะ โอ เค อือหือ วายเออ แม่งวันนี้ได้แต่คิวดูตัวใหญ่มาบ้างเพื่อนขอแบบรอบแรกมาพอเบ็ดสูงๆขอตัวเขียวบ้างเออ กูไปก่อน อือหือแม่งดู แม่งพอเบ็ดสูงสูงแล้วแม่ง เออนั่นแหละต้องมาอย่างนั้นไอ้ฟ้าโอ้โห ผมแม่งพอเบ็ดสูงไม่จ่ายว่ะดู อือหือ อือหือ อือหือโอ้โหว่าวหมด ตายโอ้โหจบร้อยสามสิบสามแม่งเบาไปสอง เยอะเลย โอ้โห แต่ได้อยู่ถือว่าไม่ขาดทุนก็ยังมีความวงความหวังบ้างนะ อือหือพอกูพูดเท่านั้นแหละมีความหวัง สิบหมุนศูนย์บาทพ่อมึง อืม อืมอืม scatter สามตัว มาบ่อยๆก็ได้ลูกไม่มีใครว่าอือหือ โอ้แล้วแม่งพอตัวใหญ่มาเยอะๆแม่งก็ว่าวดูสิอือหือดู โอ้ สิบช่องอืมไม่มาสักตัวหนึ่งไอ้ที่กูพูดแต่ไม่มาสักตัวหนึ่ง เออ อืม ลูกเบาๆก่อนเบาๆก่อนลูกใจเย็นๆเออใจเย็นก่อนใจเย็นๆก่อน ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันโอ้โหมึงจะไม่จ่ายกูเลยไม่ได้เพื่อนเออนั่นแหละสวยวายตั้งมีเค เออโอ้แม่งสิบสองเบากริบได้อยู่เออ เอช่องสามสวยอู้หูสองร้อยสองร้อยสองร้อยสวยอู้ยหกร้อย มาต่ออู้หู สองร้อยยี่โอ้โห โอ้ยกูละเสียดายโอ้ยพันสองร้อยดูแม่งมีวายสองตัวโอ้โห วายสองตัวบัลเริ่มเทิมนะมึงไม่จับอะไรเลยเหรอเพื่อน เค อ่าได้อยู่ วายมาอีกแล้วเออวันนี้วายเริ่มน่ารัก เออนั่นแหละสวย เขียวช่องหนึ่งได้เคอยู่เขียวช่องหนึ่งมาตกมาฟลุปไม่ตก โอ้แม่งช็อต โอ้ช็อตนี้ถ้าเขียวตกเต็มกระดานเลยนะพูดเลย แม่งคูณสี่ก็น่าจะได้สี่ห้าร้อย โอ้ยมาซื้อดูแม่ง มาสวยๆ ได้อยู่นะรอบนี้นะเออ อืม นี่ก็ตามชาวบงชาวบ้านเข้ามาถ้าแบบไม่มีใครเล่นเลยกูก็ไม่เข้ามานะบอกก่อน เออสวย เขียวเคเออได้หมดจังหวะนี้สิบมาก่อนอืมหืม เอาคูณมาก่อนลูก เอาคูณมาก่อน โอ้โห อย่าว้าวเออมาเคไอ้ฟ้า สวยวายตั้งฟลับมีมีมีเจอ่าได้อยู่ วายตัวอย่างนี้มีอะไรโอ้โหได้เจได้อยู่กูเอาหมดจังหวะนี้มา อืมแม่งก็ได้แต่เจจริงๆตัวใหญ่แม่งเต็มไปหมดมึงไม่เข้าอะไรเลย เออเจ เหมือนประชดกูอะโอ้โหดู เหมือนมึงประชดกูเพื่อน โอ้แม่งเคก็ได้นะเมื่อกี้นะจบเอา เอาขาดทุนเฉย ปั่นเถอะว่าวันนี้เราซื้อแล้วไม่น่าจะรอดนะมา โอ้วันนี้เราซื้อสองไม้ตายสองไม้เลยนะ โอ้เวรกรรม อ่าได้อยู่ มาลูกมา มาลูกมา วายเออวันนี้วายแตกนอกมาโคตรดีดู โอ้ หลังจากที่เราด่าไปรู้สึกว่าวายจะสำนึกผิดบ้างนะเออดูอือ มาลูกมา เอา หูยมา เข้า free bet ยี่สิบมา มาลูกมา มาลูกมา เออเปิดมาดอกแรกโอ้โหสิบหกบาท อย่าว่าวสิ อย่าว่าวสิ อ่ะมา ไว้สวยอุ้ยเก้าร้อย มีมีไม่มีต่อโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคเปิดมาเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง อ่า โอเคอยู่ โอ้โหเออ สิบช่องสองได้เขียวขอสิบช่องสองตกมาลูกไม่มา อุ้ย อุ้ยโอเคเค อุ้ย ไอเขียวไอชมพูไม่ตกอุ้ยดูสิบดอกนี้ อู้สองพันหก โอ้แม่งเป็นสิบดูถ้าไม่สิบแล้วมึงเอ้ย อือดูที่ถ้าเป็นไอ้ทองแบบนี้นะมึงเอ้ยบอกเลยเออ อุ้ยมาเนี่ยเอาเรื่อง โอ้ ห้าร้อยสี่สิบ เค ดู โอ้ โอ้ยสี่พัน โอ้ยสิบดอกนั้นสองพันกว่าอุ้ยยังต่ออุ้ยได้อยู่ได้อยู่ อือหือ ไหลไปลูกยังเหลืออีกสิบเจ็ดหมุนไหลไปลูก เขียวได้เจเออ โอ้นี่ลายด้านนอกอุ้ยใส่ทองมา บะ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 แล้วบะแล้วโอ้ยสองร้อยห้าสิบแปด เออเขียวมา ไปลูกไป ไปลูกไป มาสวยอย่างนี้เข้าฟรีสักรอบก็ได้ไม่มีใครว่ามา ไม่มาอะโถ อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยนี่ลายด้านนอกโอเคเลยนะมาบุ้ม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 เคช่องหนึ่งสวยโอ้ยตามปาก หกพันแล้วเพื่อนเอออีกสองร้อยแปดสิบมา โอ้ยดู โอ้ยด้านนอกโคตรสวยห้าร้อย อืม อืมอืมอืม ใช่ไหม หมุนสุดท้ายหกพันห้าไปหกพันห้าแล้วเลิกโอเคไม่ถึง <laughs> โอเคพอโอ้โห ดูทุนสามร้อยเราโอ้ยแม่งจบหกพันสาม โอ้กี่เท่าวะ โอ้ช่างแม่งโอ้โหยี่สิบ โอ้ยดูช็อตเมื่อกี้แม่งถ้าโอ้ถ้าเป็นตัวใหญ่บอกเลยแม่งหมื่นแตกโอ้ดูตัวสิบแม่งสองพันกว่าสองดอก บุ้มบุ้ม อือหือ โอ้ย สุดจัดโอเคไม่ต่อแล้วนะครับสาวถ้ำรอบเช้ากับรอบลัคกี้ทามแม่ง โอ้ยต้องขอบคุณสมาชิกในกลุ่มของเรานะโอ้โหพี่คิงมาเล่นตาม ไม่รู้จะทำอะไรแม่งแตกเฉยโอ้โหนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบเที่ยงแล้วกันวันนี้ไม่ต่อเอ้ยรอบเช้าแล้วไม่ต่อแล้วนะอ่ะเดี๋ยวรอบเที่ยงแล้วกันไม่มีเกมอะไรมาน่าสนใจแล้วเราค่อยจัดเดี๋ยวถ้ามีไอเกมหัวกะโหลกเราค่อยไปจัดนะอ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำไม่เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนรับชมไปเจอกันใหม่รอบอื่นโอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ